กราบสวัสดีสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปกันสปอร์ตสมุทรสกลวันนี้อยู่กับเฮียโจเฮโร่ใส่ตัวจระไปหาไปตามรูปแบบและสไตล์โคเซียนเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวนะครับผมมาอยู่ในค่ายใหญ่ค่ายประจำนะครับผม IC ซับฟินอีกเช่นเคยเลยทีเดียวเชียวนะครับพี่น้องนะ อ้าวนะครับผมมาเบิ่งรายการทุน10,000นะครับเดินเกมแบบม่วนซื่นกันไปรวดอีราข้ามปวดหอยสังกระมังโดดกระมังเดาอ่ะ นี่แกผมมาเบิ่งแล้วกัน ลักษณะหน้าเต๋าแบบนี้แต่บินขามก้นกกนะ ผู้ใดกินมกปลาซิวกระเบิ่งเอาลวด <laughs> ฝากกดติดตามกดติดใจไว้ให้น้ำเด้อพี่น้องเด้อเอาเดี๋ยวเปิดแรกแหก มันเลยละกันเนาะหน้าเตา ไปสูงแล้วกันพี่น้องเปิดแรกแหกมันนะ ไปสูงไปสูง ฝากกดติดตามกดติดใจซองนี้ไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อนะเอามา เปิดโลดไม่แลกแหกมันน้องลาข้ามโปรหอยสังกระมังอีราข้ามโดด หอยสังกระมังโดดกระมังเดากันยังวะ <laughs> ก็ยังว่าก็ยังเว้าเนาะน้องเนาะ 2 3 4 5ได้4สูงเต็งสูงไปแบบนี้โอ้คูณเขา2ดอกแบบนี้คือ เหลียงเออเฮอเลยพี่น้องว่าสั้นว่าเอ้า ต่อเนื่องที่สูงตัวเก่านะพี่น้องเบิ้งลักษณะแล้วหน้าเตามาสูงนะ หน้าเตาก็มาสูงจงค่อยเขาเล่าเด้ากันไปแบบสไตล์วิหากันตามสูตร ให้มันโรให้มันซึ้งให้มันเบิ่งให้มันมอนให้มันยอนให้มันย่านให้มันข้านขึ้นไปตั้งสูงผลละน้อง <laughs> โอ้556พี่น้องเอ๋ย556เอ๋ยนะ เต็มเข้าเด้าแห้งๆรวดด้วยเนาะ เต็มเข้าเด้าแห้งๆรวดสุดยอดอ่ะไม่นี่ก็ขึ้นสูงคือเก่านี่ละเบิ่งแล้ว พอไปทางอื่นทางไหนแล้วน้องดาคนงามของอ้ายปฏิทั่วเนาะ <laughs> อปฏิเทเอเทนะอปฏิยาอปฏิเทเทคืออปฏิกึกอปฏิกึดกึดกึดว่าซั่น <laughs> อปฏิกึดกึดกึดยี่เหี่ยวนี่คนน่ะ พุ่นละน้องพุ่นละเนาะเอ้า เปิดขึ้นมาทางสูงเขาเล่า โอ้6463ว่ะพี่น้องเอ้ยให้เป็นเลนไปได้นี่เต็มเข้าเด้า กันไปเอ้ย88,000เฮียว่ามาสูงคือเก่าอ่ะ หน้าเตาลักษณะแบบนี้บ่ไปทางอื่นทางใดดอกอยู่หม่องเก่านี่ล่ะหม่องสูง สิไปหม่องอื่นหม่องใดยากอยู่นะ เอาอยู่หม่องนี่ล่ะ เอาเปิดน้องลาข้ามปวดหอยสังกระมังโดดเขาเล่า เด้าแหงๆ66หยังล่ะบัดเนี่ย662ยังสูงอยู่คือเก่าแต่ได้คูณซอยเข้าไปเข้าหน้าเบิ้นแต่ก็ยังว่านั่นล่ะมันก็พอได้อยู่เอ้า ติดลบตัวนี้เอาสูงตัวเก่านี่ละบ่ไปทางอื่นดอกสูงไหลเงาเงา เงาเงากะว่าเงาเงาเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ เบิ่งลวดดอกนี้ เอาสูงเขาเล่าเด้าวิหากันยังวะ <laughs> เอาสูงเขาเล่าเด้าวิหาตามสวดนะ โอ้ 64 644เต็มเข้าเด้ากันไปเสียนแน่นอนดอกนี้ ขั้นเสียนเราเศร้า เรียบร้อย เสียน